วงการบันเทิงกลับมาร้อนระอุอีกระลอกแล้ว เมื่อพิธีกรสายเมาตัวพ่ออย่างเต๋าทีวีพูลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชวนให้ขาเผือกตาลุกวาว กับปริศนาที่ว่าพระเอกดังอักษรย่อพยางค์เดียว เตรียมฟ้องศาลขอสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรยังไม่พอเท่านั้น เพราะว่ามีการโพสต์ที่ตามมาแบบติดๆโดยระบุเพิ่มเติมว่าพระเอกหนุ่มเตรียมทีมทนายฟ้องขอเลี้ยงดูบุตรหลังจากที่ภรรยาไม่ให้ไปเจอหน้าลูก ซึ่งงานนี้ก็เลยทำเอาชาวเน็ตโยงกันแบบรัวๆว่าสองโพสต์ดังกล่าวอาจจะเกี่ยวข้องกับข่าวลือก่อนหน้านี้หรือไม่ที่มีประเด็นเมาส์มอยแรงว่าพระเอกดังเพิ่งจะรู้ความเป็นจริงว่าลูกที่ภรรยาคลอดไม่ใช่ลูกของตัวเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์แม้ว่ายังไม่มีชื่อใครถูกเอ่ยตรงๆและก็ยังไม่มีฝ่ายใดออกมายืนยันหรือว่าปฏิเสธแต่บอกเลยว่าบรรยากาศในโซเชียลตอนนี้ก็คือว่าเดือดแบบจัดๆขาเผือกจับตารอความชัดเจนแบบห้ามกระพริบกันเลยเพราะว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันจริงอาจจะมีประเด็นใหญ่ตามมาอีกแน่